ไหว้พระสี่วัดดังเพชรบูรณ์ชมสถาปัตยกรรมมนต์เสน่ห์เมืองเพชรบูรณ์ อีกหนึ่งสิ่งในการไปเที่ยวตามจังหวัดต่างๆนะคะ นั่นก็คือการไปไหว้พระและชมสถาปัตยกรรมความงามของจังหวัดนั้นๆ รอบนี้นะคะ Bugaboo Travel พาไปไหว้พระสี่วัดดังเพชรบูรณ์กันค่ะ จะมีวัดไหนบ้างไปดูกันเลย วัดแรกวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ มีสถาปัตยกรรมที่งดงามนะคะ และวิวทิวทัศน์ที่สามารถมองเห็นทิวเขาสลับซับซ้อน และทะเลหมอกได้รอบทิศทาง สิ่งที่น่าสนใจของวัดนี้นะคะ คือมหาวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่เรียงกันลดหลั่นตามขนาด เพราะภูเขาด้านหลังนะคะทำให้จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในวัดก็ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของจังหวัดเพชรบูรณ์อีกด้วย วัดที่สอง วัดธรรมยาน ตั้งอยู่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอีกหนึ่งวัดนะคะ ที่มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น และบรรยากาศเงียบสงบ วัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์บูชาพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือประติมากรรมพญานาคคู่พ่นน้ำ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของวัดนี้เลยค่ะ ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ มีความเชื่อกันว่าหากใครโดนละอองน้ำจากพญานาคนะคะ จะเกิดสิริมงคลแก่ชีวิต เงินทองไหลมาเทมานะคะทำให้ผู้คนเนี่ยนิยมมาขอพรและถ่ายรูปกับพญานาคคู่นี้ค่ะ วัดที่สาม วัดป่าภูทับเบิก ตั้งอยู่บนยอดเขาภูทับเบิก อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ เรียกได้ว่าเป็นวัดที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ และเป็นวัดที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการปฏิบัติธรรมและหาความสงบทางใจ สิ่งที่น่าสนใจของวัดนี้คือ พระมหาธาตุเจดีย์โพธิปักขิยธรรม เป็นเจดีย์เพชร สามสิบเจ็ด ยอดนะคะ ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขา นอกจากนี้นะคะ ก็ยังเป็นสถานที่ชมวิวทะเลหมอกในช่วงเช้าตรู่ของฤดูฝนและหนาวอีกด้วย สุดท้ายกับพุทธอุทยานเพชรบุระ ตั้งอยู่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหาธรรมราชานะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวเพชรบูรณ์เลยค่ะ นอกจากนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายแห่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวเขาค้อ ภูทับเบิก ชมทะเลหมอก หรืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนั่นเอง ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ